นักทฤษฎีสมคบคิดต่างก็แพร่กระจายข่าวลือกันทั่วโลกออนไลน์ว่าพบเห็นแสงประหลาดที่สถานกงสุลและก็อย่างที่ได้เห็นครับทุกอย่างมัน Rainbow Six Siege ขอนำเสนออีเวนต์ในเกมแบบจำกัดเวลาวันที่ สามถึงยี่สิบสี่ สิงหาคม แรงบันดาลใจจาก Rainbow Six Extraction มันปกติดีและไม่มีอะไรต้องกังวล ทุกอย่างเรียบร้อยและปกติมาก เรากลับไปที่พอลลี่และสตูดิโอกัน เล่นได้พรุ่งนี้ สามถึงยี่สิบสี่ สิงหาคม